สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไป ชมสวนสวนอะไรนะคะ
ยารีน่าปาร์ค
ยารีน่าปาร์คค่ะบ้านสกาดใช่ไหมคะเออบ้านสกาดนะคะ
ไม่ใช่บ้านสกาด แต่คือบ้านตาโมง ตำบลสกาด
เราไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยเพราะแดดร้อนมาก นะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะข้างในนะคะ ต้องตามมาตรการนะคะ ตรวจโควิดก่อนนะไม่ใช่ค่ะฆ่าเชื้อนะคะ อ่านะคะ วัดอุณหภูมินะคะ ตามมาตรการโควิดนะคะ ก็จะมี การจำหน่ายตั๋วนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้คือสแกนไทยชนะใช่ไหมคะ
อ่านี่นะคะ บัตรนะคะเข้าชมเนาะ สามารถแลกเป็นอาหารและเครื่องดื่มได้ฟรีนะคะ อ่านี้มาเจอตัวแรกเลยก็มาเจอน้องเอิ่มยีราฟนะคะ มารอรับเรานะคะ อันนี้ พี่อะไรนะ พี่ฮักพี่แปลว่าชื่อไทยคือพี่รักนั่นเองนะคะ โอ้ ถือว่าบรรยากาศดีนะคะ ถึงแม้จะขัดกับบรรยากาศเมืองไทยเล็กน้อย อ่า อันนี้นะคะก็เป็น ส่วนของร้านกาแฟนะคะ อ่า ค่ะมีรถน้ำตกนะคะ
ดูตรงนั้นนะครับ เรือปล่อยหมู
อ่า จะมีน้ำตกนะคะ
ไม่ใช่ทำงานเหรอครับ
อ่า แอร์ โอ้ย บรรยากาศนะคะ
ใหญ่นะ
น่ารัก
ก็สี่สิบไร่นะครับ
นะคะ จุดแดดนะคะโอ้ นี่เพื่อนร่วมทริปของเรานะคะ นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าอีนัทบางคนทุกคนหมดเลย เออ อันนี้น้องขวัญนะคะน้องแป้งค่ะน้องทิพย์นะคะ อ่ามาถึงแล้วนะคะเป็นตัวน้องนะคะ อ่า อันนี้เขาล่ามโซ่น้องไว้นะคะเดี๋ยวน้องจะออกมากัดคนนะคะ อันนี้ด้านหลังของเรานะคะ เป็น Transformer แล้วก็ไดโนเสาร์ค่ะ อืม ค่ะ อ่านี้นะคะ Transformer ของเราสวยมากอ่านี่มีรถยนต์นะคะ อ่าแล้วไฮไลท์นะคะไดโนเสาร์ค่ะ เอ้าไม่ส่งเสียงแล้วเหรอ เอา เอาเมื่อกี้ส่งเสียงแล้วไม่มาส่งเสียงตอนฉันมาถ่าย นะคะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ อ่ามีเสียงเลย อ่านะคะจากที่เราได้ซื้อตั๋วนะคะแลกบัตรเข้ามานะคะเราก็สามารถ เอาตั๋วเนี่ยมาแลกเป็นของกินนะคะเป็นน้ำและ ลูกชิ้นได้นะคะนี่มีลูกชิ้นนะคะ
คนย่างคนย่างคนย่างก็สวย
เป็นลูกชิ้นปิ้งค่ะคนย่างก็สวยนะคะเออ นะคะ อันนี้มีเรื่อยๆไหมคะหรือหมดเขตวันไหนคะพี่ ค่ะ สามารถมาได้นะคะ ช่วงนี้ นะคะ ยังไม่มีกำหนดหมดเขตนะคะ ถ้ามาไม่ได้แต่ก็คือนั่นแหละค่ะ หมดเขตแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ แลกน้ำดื่มมานะคะ ปิดยี่ห้อไว้ค่ะ ไม่ได้สปอนนะคะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
แลกชาขอดูชาหน่อยอ่ะ นะคะ นี่ชานะคะ ก็แลกชามาหนึ่ง กระป๋องแบบน่ารักน่ารักนะคะรสชาติอร่อยค่ะ แล้วก็ได้ลูกชิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวรอลูกชิ้นก่อน ขอถ่ายรูปก่อนรับนะคะ นี่ค่ะ สามารถแลกได้นะคะ เออ ลูกชิ้นนะคะ ก็ เฉลี่ยแล้วก็ไม้ละสิบบาทเนาะ เออเดี๋ยวเราจะรีวิวรสชาติกันนะคะ อร่อยนะ อืม รีวิวคนกินนะคะ เป็นไงคะขวาอร่อยไหมเอ่ย อร่อยไหมขวัญอร่อยไหม อร่อยค่ะ เออ นะคะ อืม
แผนที่ยุโรป
อันนี้นะคะ ข้อมูลติดต่อนะคะ
จบแล้วค่ะ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ